ตะเว็นตกส้นฟ้าได้เวลากลับจากท่ง นกกาคืนต่าวโค้งคอนเค้าเก่าเดิม แสงไฟในบ้านเริ่มแจ้งสว่างคนคืนกลับ เตรียมสำรับกับครัวใส่แลงกินกันพร้อม หอมเด้หอมกับข้าวจากในครัวเรือนอีแม่ เสียงแว่แวดังเอิ้นคนจาเว้าฮ้องใส่กันพี่น้องเอ้ย ชีวิตแบบพื้นบ้านฮีตเก่าเค้าวิถี สายสัมพันธ์เฮามีบ่ห่างกันคือเมืองกว้าง เห็นนำทางจาเว้าทักทายเอิ้นถามข่าว เป็นดั่งป้าอาอาวแพงคือญาติพี่น้องซุมซ้องพ่อเดียวกันตั่วเพิ่นว่า
ครับผมเพิ่นว่าไก่3 เดือนพ่อขามา3 เดือนพ่อขี่ง่วงควาย3 ปีได้ลูกเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อวี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอยู่บ้านเล่าเกวียนหักอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเท่านี้ล่ะมื้อนี้เรามีรายการหนึ่งแต่ว่าเป็นที่เด็ดบักชนิดที่เป็นควายงามสายประกวดเป็นควายทรงลูกพี่น้องราคาลูกตกเฮียนบ่ฮ้องดังปานนี้พี่น้องคันได้ฟังราคานำกันนี่คักขนาดตัวนี้อยากให้พี่น้องมาเอาไปพัฒนาต่ออีหลีเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพอกับเจ้าของควายนำกันเอาพ่อวี่สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับผม
มื้อนี้มีรายการหนึ่งนี่นะครับเนาะ
แมน
อ๋อเราเป็นควายสายใดครับเนี่ย
เพชรอุดรครับ
เป็นควายสายเพชรอุดรมีลูกมาตัวหนึ่งติดมาตัวหนึ่ง
ตัวแม่ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญพร้อม ป้าลูกได้จักเดือนครับ
ลูกได้2 เดือนกว่าๆเนี่ย
อยู่ในท้องได้บัดนี้
อยู่ในช่องทันมีดอกแต่ว่าหัวก้อนหัวก็ออก
อ๋อเป็นสัตว์อยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ทับ
เป็น ห่างท่านได้ทับครับ
ครับผมความสูงควายสูงหลายปานใด
ความสูง138ครับ
สูง138ได้ลูกมาจากโตแล้ว
ได้ลูกมัน2 ตัว
โตที่สองสิไป
ตัวทั้งสองสิไปครับผม
โอ้โตที่สองสิไปนี่ลูกคือลูกตัวแรก
นี่ลูกตัวแรก
เอาความสูงยังสามารถไปต่อได้ตัวสั่น
ครับผม
ป้าดพี่น้องควายมางามแต่บัดนี้ฟังราคานะครับราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อน
ราคาพอวิเปิดไว้49,000ครับผม
49,000
ครับราคาต่อรองกันได้
ครับผมขอ ครับราคาต่อรองได้เบอร์โทรศัพท์นะครับ
097
ครับ
085
ครับ
7769
ครับ อันนี้เบอร์ที่สามารถติดต่อได้นะครับผมให้พี่น้องโทรมาต่อรองกันเอาแต่ว่าความงามความหนาควายตัวนี้บ่มีหม่องฟิวพี่น้องครับผมให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งแม่ก่อนจังไปเบิ่งลูกก็ได้ควายตัวนี้ครับผม
ครับผม ขาวจันพานน่ะลูกมันน่ะ
คักขนาดพี่น้องครับผมมาเห็นตัวแท้ขนาดเห็นย่ำคำพี่น้องเห็นพ่อพุ่มพูยังสะอ่อนเนาะ <laughs> อันเห็นตาเว้นจังน้อยถึกแดดเข้าไปป๊าดควายตัวนี้มันคือสิหนาคักแต่พี่น้องหนางามหนาเขาได้เอามาเบิ่งหน้าเขาเบิ่งกันนะให้พี่น้องเบิ่งหน้าคักๆครับผม
เอาครับผม ได้ครับ
หนางามพี่น้องเป็นลักษณะเขาเป็นเขาอุ้มบาดใหญ่ปลายหูหักปลายหูฟอนล่ำหน้าเง่าหน้าเชิดหน้ายกอกเป็ดพี่น้องครับควายตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่งอ่องข้อเด้อพี่น้องเด้อ ความหนาความใหญ่บ่มีบ่องฟิวเป็นตาสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องมาเห็นแล้วลูกแข่งเก่งได้ให้เบิ่งแม่ก่อนจังให้เบิ่งลูกก็ได้ครับผมความหนานี่บ่มีหม่องติบ่มีหม่องฟิวก็ฝากพี่น้องโลดครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายเอาไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องครับผมเอาเป็นตาเอาไป ขี่ใส่หน้าพี่น้องกันควายตัวจังสี่ครับผมผู้ใดได้ไปบ่ขี่ข้านเกี่ยวหญ้าดอกนี่เบิ้งเปียงก่อนเบิ้งลำคิงแล้วดูพี่น้องครับผมป๊าดมาคือคักคือแน่แต่ขากะงามพี่น้องครับผมเบิ้งดูอ่องข้ออัตลักษณ์ชัดเจนมาก ราคาเปิดไว้ให้ต่อรอง 49,000 ติพ่อพี่
49,000 ครับ
บาดพี่น้องครับผมสะอ่อนเราว่าแต่ก่อนนี่คันบ่มีเงินแสนคือสิบ่ได้ของเขาเจ้าเนาะครับเอาให้เบิ่งลูกก่อนพี่น้องครับก่อนมันสิลักหนีเอาให้เบิ่งลูกลูกเก่าเจริญผลป๊าดลูกเก่งนี่แหละเขาว่าลูกเหมาะสำหรับที่จะเอาไปเข้าสนามประกวดพี่น้องผู้ใดซื้อไปขากะยาวเล็บก็ดีควายน้อยตัวนี้หางกะลามอายุได้
2 เดือนกว่าเศษๆเนี่ย
อ๋อ2 เดือนกว่าพี่น้องป๊าดความงามแม่พี่น้องความหนาความใหญ่
แตกไอ้ป้าย น้ำนมนี่แตกไอ้ป้ายนมมันน่ะ
สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องควายงามๆจังสิเอาเป็นว่าผู้ใดได้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดเด็ดขาดเอามาเบิ่งด้านท้ายลูกเบิ่งกันนะลูกก็เป็นลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับ
ผู้ปากเป็นควายแม่นี่แหละว่าติ
แม่นผู้ปากเป็นเอิ้นควายแม่
โอ้ยมาสะอ่อน หางกะลามควายแม่นี่พี่น้องครับผม
บ่ ทันได้ว่าจักเที่ยมันหังบ่มีละ
ครับผมอันนี้เป็นชนิดที่ว่าตัดใจขายกันวะเนี่ย
แม่นล่ะ
ราคาตัดใจขายพี่น้องผู้ใดได้ไปซ้ำราคามาบูชามาจากวัดผุนเด้อนี่ธรรมดาเด้อนี่ควายแม่นี่หางลามรับประกันหางดอกเนาะครับเนาะ
ประกันครับผม
ประกันหางดอกขาทกขาถอนพี่น้องครับผมอันนี้เรารับประกันถ่ายใหญ่
ห่าง ครับผมได้เบิด ได้ครับ
เบิ้งพ่วงนมเล่าพี่น้องสะอ่อนเบิ้งเปียงเราสิบ่ส่งลูกจังได
ยอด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 ลูกยอด
นมขนาดนี้ นมเงาๆหัวนมเงาๆเป็นนมหนูซิ่งปลายหัวดำๆจังซี่แหละเขาว่าควายส่งลูกควายเลี้ยงลูกดีตัวนี้ให้ลูกปีละโตพุ่นเด้บ่ธรรมดาได้คันเป็นแบบนี้
แม่น ลูกปีละโตล่ะ
ครับบรรทัดหลังเล่ากระเปเล็บเสียบพี่น้องหลังแตกแล้วหลังเงาแล้ว
ครับยอดยอดลูกยอดหลังมาเลี้ยงแม่
หลังแตกหลังเปพี่น้องครับผมอันนี้แหละเขาว่าเป็นควายสันหลังป่าบูหูใบตองสาดพี่น้องตาจอมไข่เล่าป่าคอข้อป่าเข็งควายตัวนี้ได้เป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไลขาดขาสะอ่อนพ่อเลี้ยงภูเม็งอยากให้พี่ให้น้องเฮามาเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าพ่อเลี้ยงปากเป็นมาพ่อของดีนะครับถือว่าสร้างเผือกในดงนี่แหละครับว่าคนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงได้เนาะครับผม
แม่นล่ะ
เอาเป็นว่ามือนี้ถือว่าเป็นที่เด็ดเลยมันบ่ครับเนี่ย
แม่นว่ามีโตสุดท้ายซะแม่สุดท้ายในชีวิตน่ะ
แม่ ครับ เราตัดใจขายได้พี่น้องครับผมราคาบูซ่ามาจากวัดพ่อเลี้ยงภูเม็งได้ฟังราคาขาอ่อนพี่น้องครับผมลูกตกเฮียนบ่ห้องดังปานนี้ได้นี่ได้ยินราคาแล้วนี่เบิ่งเขาก็งามพี่น้องครับผมป๊าดตาก็ดีหูกับอ่อนอ้วยสวยอยู่นี่แหละเขาว่าหูใบตองสัตว์พี่น้องครับผมเหมาะสำหรับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อราคาจับต้องได้มากเลยครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้ครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งอยากให้พี่น้องมาเอาไปพัฒนาต่อให้โทรมาคุยกันเลยเด้อพี่น้องเด้อโทรก่อนให้ก่อนเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมผู้ใดสนใจก็คือว่าให้โทรมาคุยกันอีกเทียนึงครับผมเอาพอพี่มีหยังสิฝากกับ FC เฮาบ่ครับผม
มันก็มีตั้งแต่ที่พร้อมขายหั่นละ
ครับ เอาเป็นว่าเราพร้อมแล้วพี่น้องครับผมพร้อมสิขายสิแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาแล้วนะครับ เพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวป่า ถามดีก็ได้ ถามฮ้ายก็ไล่ซน กับเงินของเฮาส่ำเกี้ย เงินของเมียส่ำไตไก่ เงินบ่ใช้ส่ำใบไม้ในดง กะซั่นพี่น้องมีเงินมีทองแล้วมาเอาควายแม่นี่ไปพัฒนาต่อแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ฟังราคาแม่งหีหอยออกตาพุ้นแล้วนี่ คักขนาดพี่น้องครับผม เอา พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ฝากพี่น้องไว้โลดครับผม ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอานะครับผม กินแม่นปากอยากแม่นท้อง เที่ยวขี้ดอกแม่นขาเขาว่า ครับผม นะครับผม เป็นควายสายเพชรอุดร มีลูกมาตัวที่สองสิไปนะครับผม อันนี้คือตัวแรก ราคาที่พ่อวีเปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองก็คือเท่าไหร่ก่อนครับ
49,000 ครับ
49,000 แหมพี่น้องครับผม บ่อยากเว้าหลายยายห้าง เว้าไปหลายมันไล่ขยาย คือพี่อ้ายห่มผ้าหน้าสาวพี่น้องครับผม ก็ฝากพี่น้องโลด ผู้ใดมีเงินมีทองหนาเอาไปพัฒนาต่อความยาวก็ได้ ยาวกว่านี้เขาเอิ้นรถไฟพี่น้องครับผม ตัวนี้คักขนาดที่เด็ดเลยพี่น้องครับผม เอา ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผม ผู้ใดเคยเอาของผู้อื่นก็ลองมาเอาของพ่อวีนะครับผม มาลองซิมส้มบักนาวสีหวานเวอร์ ต้นต่างต้นมันสิส้มต่างกันพี่น้องครับผม ผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ผู้ใดอยากได้ควายงามเด้อพี่น้องเด้อ เขาว่าช้างเผือกในดงนี่แหละครับผม เอาเป็นว่ากะโทรมา ว่าเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไป ซื้อมื้อนี้ส่งฟรีฮอดใต้ล่างเล้า เบอร์ที่หมู่เจ้าสามารถติดต่อได้ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิขึ้นให้ไปในรายการอีกเทื่อหนึ่ง ให้โทรมา แล้วผู้ใดคิดสิเลี้ยงควายดอนให้เป็นควายเขาคำ เลี้ยงควายดำให้เป็นควายเขาแก้ว เลี้ยงใหญ่แล้วขายตัวละล้าน 2 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าแล้วครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม